สวัสดีครับ พบกับหงแดงได้อีกหนึ่งช่องทางชี้มวยเด็ด ชี้มวยเด็ดวันนี้ชี้ไปที่ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสดจากเวทีมวยราชดำเนิน อาทิตย์ที่ 18 กันยายน 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ช้างมวยไทยเกียรติเพชรประกบคู่โดยโปรโมเตอร์มหาชนชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรทีมงานหมู่บ้านพลเมือง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือถ้าต้องการตัวช่วยหงแดงแนะนำ มวยพักยก หง118รู้ลึกรู้ก่อนใครถ้าไม่อยากพลาด เป็นสมาชิกมวยพักยกหง118มวยหูฟังฟรี พร้อมทีเด็ดส่งตรงจากขอบเวที นี่คือผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุน ไปที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งเป็กปตททองทวีเจอกับมังกรทองเจดีมวยไทย106มวยคู่นี้หงแดงนะไม่ทราบฟอร์มของมังกรทอง เลยไม่กล้าวิเคราะห์ ข้ามไปที่คู่2เลย คู่2เนี่ยมนัสชัยสโชคมีชัย เจอกับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์114มนัสชัยนี่19จากสงขลาสูง168ซ้อมอยู่สโชคมีชัยขณะที่ก้องสุรินทร์เนี่ย17จากสุรินทร์สูง168เป็นมวยซ้าย ซ้อมอยู่สจเล็กเมืองนนท์3ฟอร์มล่าสุดของมนัสชัยสวยงามมาก ชนะคะแนน100,000วอเสียนคีรี ชนะนอกยก3กระดิ่งทองสิทธิอุดมชัยสุดท้ายชนะคะแนนเมฆขลาสอสละชีพโอ้โหฟอร์มสวยงามมาก ขณะที่ก้องสุรินทร์เนี่ย3ฟอร์มล่าสุดรูดอย่างเดียว แพ้คะแนนแดนกาหลงสอเดชพันธ์แพ้คะแนนพลอยขาวสอสละชีพสุดท้าย แพ้คะแนนแมมมอส สอสละชีพโอ้โห3ฟอร์มล่าสุดรูด มนัสชัยเนี่ยเป็นมวยขวานะเข่าในอาชีพวงนอกเนี่ยแข้งขวาออกได้หนักในนี่แกร่งทั่วแผ่น ขณะที่ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์เนี่ยเป็นมวยไฟเตอร์นะถนัดซ้าย เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวโอ้โหถือว่าเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกม มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่มนัสชัยมองว่ามนัสชัยนี่นะ นอกได้ในดี1 2 3ถ้าไม่หลับไม่หล่นก่อนนะ4 5เดินเสียบเดินเสียบ ถือว่าเป็นพื้นที่ของมนัสชัย วันนี้1 2 3ก้องสุรินทร์เสียบไม่หลับไม่หล่น4 5เสร็จ วันนี้หงแดงชอบไปที่มนัสชัยจะเบียดเฉือนชนะก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ได้แบบสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือถ้าต้องการตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยพักยกหง118รู้ลึกรู้ก่อนใครถ้าไม่อยากพลาดเป็นสมาชิก มวยพักยกหง118มวยหูฟังฟรี พร้อมทีเด็ดส่งตรงจากขอบเวที ไปที่คู่3คู่3เนี่ยกล้าผจญลูกบ้านใหญ่พบราชันสอสมนึก111กล้าผจญเนี่ยจอมเก๋าจากศรีสะเกษนะขณะที่ราชันเนี่ยจอมเก๋าจากหนองคายปีนี้24และเป็นมวยซ้าย3ฟอร์มล่าสุดของก้องผจญเนี่ย แพ้นมเปรี้ยวโตราชทันแพ้เพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน สุดท้ายแพ้สุดหล่อสจโต้งปราจีน ส่วนราชันเนี่ย3ฟอร์มล่าสุดแพ้โชคดีแม็กจันดี แพ้ เดชพิชัย นาวีอันดามันสุดท้ายนะ ชนะน็อกยก3เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ มวยคู่นี้เป็นมวยที่อาวุธใกล้เคียงมากกล้าผจญนี่ในเหนียวแน่น นอกนี่แข้งขวา ขวางหน้าแทงถือว่าเป็นจุดแข็งขณะที่ราชันมวยซ้าย แข้งซ้ายศอกคมหมัดดี มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่กล้าผจญมองว่ากล้าผจญนี่นะ ถือว่าเป็นจอมเขา คางดี สรีระดีลูกน้ำอดน้ำทนดีหัวจิตหัวใจดีเยี่ยมส่วนราชัน หัวจิตหัวใจดีเยี่ยมเหมือนกัน แต่วันนี้หงแดงชอบไปที่กล้าผจญเพราะว่ากล้าผจญนี่ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะ วันนี้นะถ้าไม่พลาดโดนศอกหลับศอกหล่นก่อน ในเนี่ยปล้ำฟัดตีมองว่าแกร่งกว่า วันนี้นะจะเบียดเฉือนราชันสอสมนึกได้แบบสนุก ไปที่คู่เอกชูทรัพย์สอสละชีพเจอจอร์จคาราบาว117มวยคู่นี้ถือว่า ชูทรัพย์นี่เก่านะ23จากสารคามสูง165ขณะที่จอร์จเนี่ย17จากนครศรีธรรมราชสูง170ถือว่าเป็นมวยสด3ฟอร์มล่าสุดของชูทรัพย์ชนะคะแนนเพชรซีต้ากบวัสดุพันภูเก็ตแพ้คะแนนปังตอ พ่อหลักบุญสุดท้ายแพ้ราชเดช ทีเอ็นมวยไทย3ฟอร์มล่าสุดของจอร์จเนี่ยชนะคะแนนทองพูนสจเล็กเมืองนนท์แพ้ราชเดชทีเอ็นมวยไทยสุดท้ายแพ้มหาสมุทรแพ้มีนบุรี มวยคู่นี้เก๋าชูทรัพย์เป็นมวยขวาฝีมือนะเตะขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยม IQ ดีในเหนียวแน่นขณะที่จอร์จเนี่ยมวยฟอร์มสด ได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่าง จอร์จนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในนักมวยค่ายพรันไทยค่ายพรันชัยที่หงแดงชอบมากๆชอบแรกๆของหงแดงสำหรับมวย หนุ่มจากค่ายพรันชัยคือเมฆหงแดงชอบมากเมฆถือว่าเป็นมวยอาวุธดีขณะที่จอร์จเป็นมวยขวาอาวุธดีเหมือนกัน วันนี้นะ เบียดกันแบบคุณทีผมทีคุณทีของผมทีนี่จอร์จมีอาวุธยาวๆวันนี้จอร์จห้ามหลวมนะ ต้องมีอาวุธนำ วางขวาเตะขวาต่อยขวา ส่วนในเนี่ย วันนี้ดูได้เปรียบเรื่องของสรีระคีบล็อกตี วงในถ้าระยะประชิด สิ่งที่ควรจะเป็นควรมีศอกเสริม วันนี้หงแดงชอบไปที่มวยฟอร์มสดจอร์จวันนี้จะเบียดเฉือนชนะชูทรัพย์สอสละชีพ ได้แบบสนุก นี่คือมวยช้าง เกียรติเพชรนะตรงจากเวทีมวยราชดำเนิน อาทิตย์ที่18กันยายน สด17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปเลยมนัสชัยสอโชคมีชัย วันนี้แกร่งทั่วแผ่นนอกได้ในดี จะเบียดเฉือนชนะมวยไฟเตอร์หมัดหนักอย่างก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ได้แบบสุดนี่คือชอบที่สองชอบที่สามชอบที่สองชี้ไปที่ กล้าผจญลูกบ้านใหญ่ วันนี้กล้าผจญมองว่ามีทุกอย่าง กระดูกมวยประสบการณ์ IQ มวย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะราชันสอสมนึกได้แบบสนุก ส่วนชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่จอร์จวันนี้มองว่าจอร์จหนุ่มกว่าแน่นกว่า จะเบียดเฉือนชนะ ชูทรัพย์สอสละชีพได้แบบสนุก นี่คือช้างมวยไทยเกียรติเพชร 18 กันยายน สดจากเวทีมวยราชดำเนิน FC ชอบกด Subscribe กดติดตาม ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือถ้าต้องการตัวช่วยดีๆ พักยกหง118รู้ลึกรู้ก่อนใครถ้าไม่อยากพลาด เป็นสมาชิกพักยกหง118มวยหูฟังฟรี พร้อม ทีเด็ดส่งตรงจากขอบเวที วันนี้เวลาหมดเวลา พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ